ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนนะครับ เหลืออีกเพียง
วันเดียวครับ วันมะรืนนี้เท่านั้น
ใช่ไหม
วันมะรืนนี้เลยครับ
ตื่นเต้นไหมถามจริง
โอ้โหเนี่ยผมท่องตลอดเลยมะรืนนี้มะรืนนี้ผมจะได้ไปลำปางแล้ว
ตื่นเต้นไหม ครัวคุณต๋อย
ยกทัพ
ยกทัพ
เราจะยกทัพไปบุกที่เซ็นทรัลลำปางนะครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งวันมะรืนนี้นะครับ วันแรกเลย ยี่สิบสาม ตุลาคมครับ จัดถึง สอง พฤศจิกายนเลยครับ
ก็เป็นครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมของ
ใช่
ครัวคุณต๋อยยกทัพนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ที่ไปจังหวัดลำปางหนูเชื่อว่าจังหวัดลำปางนะครับเป็นจังหวัดในภาคเหนือที่มีอารยธรรมมีอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นผู้คนหนูว่าน่ารัก
อืม อืม
ยังไงเชิญชวนทุกคนแล้วกันครับเราเอาของอร่อยเราเอาความอร่อยไปมอบให้ถึงที่แล้วไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานนะครับอาหารอีสานอาหารใต้อาหารเหนืออาหารฟิวชั่นพุทธมีหมดเชิญชวนพ่อพี่น้องชาวลำปางและจังหวัดใกล้เคียงด้วยครับ
ก็เรียนให้ทราบด้วยนะครับว่าเรากับเซ็นทรัลร่วมมือกันจริงๆนะเราก็ทำเรื่องราวต่างๆที่มัน
ครับ
จะทำให้งานนี้เกิดให้ได้ก็เตรียมการกันมาเป็นปีนะครับจนในที่สุดปีนี้เราทำได้เราก็ดีใจจริงๆที่เราได้ไปที่เซ็นทรัลลำปางนะฮะและอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องชาวลำปางทุกท่านนะมาร่วมงานกับเราในวันมะรืนนี้นอกจาก
ครับ
หกสิบ ร้านค้า หกร้อย กว่าเมนูและทั้งทีมที่ขึ้นไปซึ่งเป็นทีมใหญ่แล้วยังมีเรื่องราวสำคัญสำคัญที่อยากจะพูดถึงจังหวัดลำปางด้วยเช่นเรื่องราวของเราในวันนี้สิ่งซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนและประชาชนทั้งประเทศก็อาจจะไม่รู้แต่วันนี้จะได้รู้และเป็นเรื่องราวของส้มเกลี้ยงลำปาง
ครับ ใช่ครับวันนี้เราเรียนเชิญมาเลยครับ พบกับคุณพานทองเตชะพลีครับส้มเกี้ยงลำปางครับพี่ออครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เรียนเชิญครับพี่ออ
ค่ะ
จริงๆแล้วมาจากวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ส้ม
ชุมชน
ส้มเกลี้ยงค่ะ
เกลี้ยง นะครับจริงๆแล้วคือวิสาหกิจชุมชนนี่คือแปลงใหญ่
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ส้มเกลี้ยงนี่คือสิ่งที่เรามาทำ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วลำปางเนี่ยปลูกส้มเกลี้ยงพันธุ์นี้ มานานเท่าไหร่ละ
โหหกสิบกว่าปี
หกสิบกว่าปีแต่คนก็จะไม่รู้ว่าจริงๆเป็นของ
ค่ะปลูกมา ใช่ใช่ใช่
ของลำปาง
ใช่ค่ะ
เป็นของพื้นที่พื้นถิ่นเลย ส้มเกลี้ยงลำปางที่ว่าที่ปลูกเนี่ย
ค่ะ
ใช้พื้นที่ในการปลูกท่านผู้ชมฟังจะตกใจเราไม่รู้จริงๆนะตอนนี้ปลูกเกษตรกรปลูกทั้งหมดประมาณกี่ไร่ละ
เฉพาะในเขตอำเภอแม่พริกที่ที่มาวันนี้นะคะร้อยยี่สิบแปดไร่แต่ว่าในพื้นที่ของอำเภอเถินนี่อยู่ประมาณแปดร้อยไร่
อืม ครับ
ค่ะ
เบ็ดเสร็จประมาณพันไร่ครับถ้าจะคำ
เออประมาณพันไร่
เบ็ดเสร็จ
ว่าประมาณอ่ะประมาณหนึ่งพันไร่
ใช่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 
เบ็ดเสร็จร่วมพันไร่
เบ็ดเสร็จ พันไร่
ใช่ค่ะ
ปลูกส้มเกลี้ยง
ปลูกส้ม
ส้มเกลี้ยง
พันนี้
เกลี้ยงค่ะ
เนี่ยครับ
พันนี้ชื่อพันอะไรครับ
ค่ะ ก็เป็นพันธุ์ส้มเกลี้ยงเนี่ยค่ะก็จะไม่มีชื่อพันธุ์สายพันธุ์
เหรอฮะ อ๋อเหรอฮะแต่ทำไมเขาถึงเรียกกันว่าส้มเกลี้ยงลำปางมันแตกต่างไง
ไม่มีค่ะเราก็จะ เออมันอาจจะแตกต่างจากส้มโออาจจะแตกต่างจากมะกรูด มันอาจจะเกลี้ยงกว่ามั้ง
อ๋อ ไม่ใช่ฮะหมายความว่าทำไมเขาถึงเรียกกันว่าส้มเกลี้ยงลำปาง
อ๋อส้มเกลี้ยงลำปางนี่ต้องต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่เราไปนำเสนอกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ท่านผู้ว่าบอกว่าคุณช่วยทำให้มันเป็นไม้ผลอัตลักษณ์กับเป็นพืช
อืม
จี ไอ ได้ไหม
ใช่
แต่ว่าผมขออย่างหนึ่งว่าส้มเกลี้ยงมันจะปลูกเฉพาะอำเภอเถินกับอำเภอแม่พริก
อืม
อืม
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเรียกส้มเกลี้ยงเถินมันก็แม่พริกก็ขาดไปเรียกส้มเกลี้ยงเถินเถินก็ขาดไปก็เลยรวมกันว่าเรียกว่าส้มเกลี้ยงลำปาง
อืมอืม ใช่
อื
ก็
อ๋อ
ม
เออจะได้เป็นอันเดียวอันหนึ่งอันเดียวกัน
ออกมาเป็นอย่างนี้เลยแล้วจริงๆในที่สุดก็เลยได้
ใช่ค่ะ
จี ไอ จริงๆ
ครับ
ใช่ใช่
โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญามอบให้นะเป็นลิขสิทธิ์โดดเด่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
บ่งชี้ทางภูมิปัญญาทางภูมิศาสตร์พื้นที่เลยครับ
ภูมิ ภูมิศาสตร์ค่ะค่ะ
ใช่ไหมเอกลักษณ์โดดเด่นของเขารสชาติเป็นไงอ๋อ
ครับ คือมันมันเนื้อมันพอกัดไปมันหนาๆแล้วมันน้ำมันเยอะมากเลยครับแล้ว
ใช่
จัง
มีความรู้สึกมันฉ่ำมากแล้วมันมันอมเปรี้ยวอ่ะ
ครับ
กินแล้วมันสดชื่นแบบ
แสดงว่าการปลูกส้มเกลี้ยงในแต่ละพื้นที่นี่มันได้ให้ผลไม่เหมือนกันใช่ไหมครับของเราพอปลูกแล้วมันดีหรือไง
ของเรามันมันดีแล้วเราไม่ใช้สารเคมี
อ่า อ๋อ
รับรองเพราะว่าเราปลอกเป็นพันๆลูกเนี่ยเวลาเราไปเปิด
อือหือ
เปิดบูธที่เมืองทองเนี่ยเราปอกเปลือกส้มโลกส้มเกลี้ยงเนี่ยเป็นพันๆลูกเราไม่มีปัญหาอะไร
พื้นพื้นที่ที่ปลูกของพี่ออเป็นยังไงครับ
หืม
อ่าอยู่ใกล้กับแม่น้ำวัง
ตากล้องให้หนูกิน
อะไรนะ
ตากล้องให้หนูกิน
มันเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำวัง
อ๋อเหรอไม่ใช่ให้อาเหรอ
ตากล้องให้หนูกินแต่หนูไม่มีให้กินแล้ว
ค่ะ
ก็เธอกินจนมันเกลี้ยงเขา เขาชื่อส้มเกลี้ยงเธอกินเกลี้ยงของเธอมันกินเกลี้ยงดูเนี่ยของผมยังอยู่เต็มขนาดนี้เลยนี่
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวก็มาก็มากันอีก
แล้วก็ดูของเขาดิ เขามาอย่างเงี้ยเอาไปเอาไปเอาไปเนี่ยจริงๆ
อันนี้เกลี้ยงจริง เดี๋ยวนะเพราะว่าพื้นที่การปลูกของส้มเกลี้ยงลำปางคือพื้นที่เขาเป็นแอ่งกระทะ
ค่ะ อ่าลักษณะอย่างนั้นนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้กว้างมากนะคะพื้นที่
ดินพี่เป็นยังไงอ่ะ
ที่เป็นดินดินลักษณะดินปนทราย
อ๋อ
ดินปนทรายค่ะ
มันเป็นดินบนทรายไม่พอมันมีแม่น้ำไหลผ่านน้ำก็อุดมสมบูรณ์ด้วย
อ่ามันอาจจะมีแร่ใช่
อ๋อแม่น้ำวัง
ความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุจึงทำให้ส้มเกลี้ยงลำปางนี่มันแตกต่างไปจึงได้
ใช่ใช่ใช่
จี ไอ อันอย่างที่บอกมา
ค่ะ
ครับ
รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์กระบวนการผลิตส้มเกลี้ยงนี้เขาก็เลยดูแลรักษาได้อย่างเหมาะสมและมีการเตรียมการมีการทำงานกันมานานแล้วอะ
ครับ
นานแล้วค่ะ
กว่าจะได้ จี ไอ ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งได้แต่อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศได้รู้ว่านี่คือ
ครับ
ผลไม้ ที่ เชิดชูลำปางได้
ใช่
พี่ครับอันนี้เขาจะเก็บเกี่ยวกันประมาณเดือนไหน
เดือนกรกฎาสิงหากันยา
ครับ
สามเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา
ค่ะตุลาก็พอมีค่ะแต่ว่ามันก็จะเริ่มไม่เขียวแล้วมันจะออกเหลืองๆแต่รสชาติของมันจะออกหวานกว่ากว่าตอนนี้
อ๋อ
อืม
อ๋อเขากินแบบไหนพี่คือเป็นผลสดเลยยัง
ค่ะ กิน จริงๆแล้วส้มเกลี้ยงเนี่ยมันเหมาะที่จะคั้นน้ำไปอันดับแรกเลยเพราะว่ามันฉ่ำ
นี่
อ๋อ
น้ำค่ะ
อ๋อมันฉ่ำ
อืม
มันจะฉ่ำน้ำค่ะ
น้ำ
ใช่ใช่
อืม
ค่ะค่ะ
แล้วก็เอามากินเอามาแปรรูปเป็นยำเป็นกับข้าวอะไรอย่างนี้
อ่าได้ได้แล้วก็ทานสดแล้วก็ยำยำได้จะเป็น signature ของชุมชนบ้านเกาะหัวช้าง
อ่าฮะ
นี่เรายำเองวะเนี่ย
ยำเอง
อ้าวมันจะไปเหลือเหรออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะไปเหลือเหรอเนี่ยเนี่ย
เออ
มีสองแบบปลาร้า แบบนึงและอีกอันหนึ่งก็คือไม่ใส่ปลาร้า ไม่มีกุ้งนะคุณอ๊อฟไม่ไม่ทานอาหารทะเลใช่ไหมล่ะไม่มีกุ้ง
ครับ
ต้องขอขอบคุณเกษตร
ต้องเตรียมเลยเฉพาะ
อาจารย์จากจากมหาวิทยาลัย
จังหวัด
ราชภัฏลำปาง
ราชภัฏลำปางนะครับ
นั่นราชภัฏลำปางท่านที่ใส่เสื้อสีเขียว
ค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะ
ใช่ครับ
ทั้งสองท่านนะครับแต่คนนั้นเป็นนักศึกษา
ทั้ง ค่ะ
เออไม่ใช่คนกลางไม่ใช่
คนกลาง อ๋อไม่ใช่ฮะ
จริงๆครั้งนี้คือต้องขอบคุณเกษตรจังหวัดลำปางครับที่แนะนำเมนูนี้เข้ามาแนะนำเรื่องราวแบบนี้เข้ามาเพราะว่า
ค่ะใช่ ค่ะ
เราอยากรู้แล้วเราอยากบันทึกเรื่องแบบนี้ไว้ในความทรงจำเราจริงๆ
พ่อแม่พี่น้องชาวลำปางจะได้รู้นะว่าเรามีอะไรที่มันเด็ดดีขนาดนี้ได้
ครับ
จี ไอ แล้วด้วยจะได้รู้ว่าจังหวัดเรามีและที่วันมะรืนนี้
วันเนี้ยวันมะรืนเนี้ยเจอกับวันเดียวนะ
วันเดียว
วันเดียววันเดียว
ใครอยากจะรู้ว่าเนี่ยส้มเกี้ยงลำปางเนี่ยวันวันมะรืนนี้
เรื่องราวต่างๆราชภัฏบอกให้หมดราชภัฏลำปางใช่ไหมครับ
ราชภัฏลำปางครับ
นะครับอาจารย์แกส่งเสริมเต็มที่นะครับแกน่าจะเป็นส้มเกลี้ยงอยู่แล้วนะครับแกทำเรื่องส้มเกลี้ยงมานานหน้าแกเริ่มเหมือนส้มเกลี้ยงเข้าไปทุกทีนะฮะ
แกทำเรื่องอื่นด้วยใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับมะรืนนี้เจอกันนะครับ พักสักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ช่วงนี้นะคะ อิ่มบุญอิ่มใจกับเทศกาลกินเจกันไปยาวๆเลยค่ะ นกขอแนะนำนี่เลยค่ะ เส้นหมี่ไวไวไฟเบอร์ นี่คือสินค้าใหม่ที่ดีต่อกายต่อใจแล้วก็ต่อสุขภาพอย่างแรงค่ะ เพราะเส้นหมี่ไวไวไฟเบอร์มีปริมาณไฟเบอร์สูงถึง ห้าพัน มิลลิกรัม มากกว่าเส้นหมี่ไวไวสูตรปกติถึง แปด เท่าค่ะ ช่วยให้อิ่มนานขึ้นไม่หิวบ่อยค่ะ แถมยังมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ หมดเทศกาลกินเจเมื่อไหร่ หุ่นสวยเป๊ะปังอลังการแน่นอนค่ะ วันนี้นกมีเคล็ดลับและสูตรเด็ดจากเส้นหมี่ไวๆค่ะ เส้นหมี่ไวๆไฟเบอร์ผัดหมาล่าเจ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แช่เส้นหมี่ในน้ำสะอาดเพียง สาม นาที แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำแค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เราก็จะได้เส้นหมี่ที่เหนียวนุ่มไม่ขาดตอน พร้อมที่จะนำไปปรุงเมนูต่างๆได้เลย เริ่มกันที่ตั้งกระทะนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ผัดเห็ดหอมให้สุก แล้วก็ตักพักเอาไว้ จากนั้นก็ผัดซอสหม่าล่าจนหอม ใส่กะหล่ำปลี แครอท ข้าวโพดอ่อน พอผักเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยเส้นหมี่ไวไวไฟเบอร์ ที่คลุกน้ำมันงาเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดหอม เต้าหู้ทอด แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสเจ น้ำตาลทราย ผงพริกหม่าล่า ผัดคลุกเคล้าจนเข้ากันนะคะ เราก็ตักใส่จาน โรยหน้าด้วยพริกแห้งทอดค่ะ แค่นี้เส้นหมี่ไวไวไฟเบอร์ผัดหม่าล่าเจแสนอร่อย ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เส้นเหนียวนุ่มไม่ขาดตอนเข้ากันเข้ากันกับพริกหม่าล่าค่ะ อืม ที่ทั้งหอมทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บถึงเครื่องถูกใจแน่นอนค่ะ ลองไปทำทานกันนะคะ ทั้งอิ่มบุญอิ่มใจ แล้วก็ยังได้ความแซ่บอีกด้วยนะคะ เส้นหมี่ไวไวไฟเบอร์สูงหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ท็อปกูเม่ฟู้ดแลนด์บิ๊กซีและโลตัสค่ะ
ครัวคุณต๋อย